หน่วยโลกสวยด้วยมือเรา สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้กลับมาพบกับคุณครูแมวอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแมวจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยโลกสวยด้วยมือเราค่ะ วันนี้คุณครูแมวจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กัน คุณครูแมวมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆขยับร่างกายตามเสียงเพลงกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around. Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around.
สวัสดียามเช้า พวกเรามาปรบมือ กระทืบเท้า1 2 3แล้วหมุนไปรอบตัว
Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around. Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around.
สวัสดียามบ่าย เด็กๆไปล้างมือ ผงกหัว 1 2 3 แล้วหมุนไปรอบตัว
Good evening, take your bag, wave your hands and go back home. Good evening, take your bag, wave your hands and go back home.
สวัสดีตอนเย็น เราหยิบกระเป๋าขึ้นมา จากนั้นเราโบกมือลา แล้วกลับบ้านของเรา
Good night, drink your milk, brush your teeth and close your eyes. Good night, drink your milk, brush your teeth and close your eyes.
ราตรีสวัสดิ์ทุกคน เด็กดีดื่มนมก่อนนอน แปรงฟันตามแม่สอน จะนอนแล้วเราหลับตา
ค่ะ เด็กๆก็ได้ขยับร่างกายตามเสียงเพลงกันไปแล้วนะคะ ต่อไปวันนี้คุณครูแมวก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ความแตกต่างของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น คน สัตว์ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิต หายใจได้ รับประทานอาหารได้ และมีการเจริญเติบโตได้ค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อใช้งาน ยกตัวอย่างเช่น บ้าน รถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เช่น โทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็น เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต และไม่สามารถรับประทานอาหารได้ค่ะ
ค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแมวก็ยังมีเกมมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเล่นเกมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
ครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมลับสมองรองเชาวปัญญากับการฝึกคิดฝึกวิเคราะห์แล้วก็การใช้ทักษะด้านต่างๆนะครับผมเกมนี้มีด้วยกันทั้งหมด10ข้อนะครับน้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมได้เลยครับข้อที่1นะครับผมผลไม้ในข้อใดต่อไปนี้ไม่มีเงานะฮะน้องๆดูเงาของผลไม้ที่อยู่ด้านหน้านะฮะมีทั้งหมด5ชนิดด้วยกันกอไก่ ขอไข่แล้วก็คอควาย ผลไม้ใดไม่มีเงานะฮะจับเวลานะครับผมลุยหมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อกอไก่นะครับผมแอปเปิลไม่มีเงาข้อที่2นะครับผมภาพที่หายไปคือภาพในข้อใดระหว่างข้อกอไก่ขอไข่หรือว่าคอควายหมดเวลานะครับคำตอบคือกอไก่ข้อที่3นะครับผมน้องๆลองคิดวิเคราะห์ดูว่าคาน3อันนี้ตัวที่ยืนอยู่ตัวไหนหนักที่สุดนะครับผมตัวไหนหนักที่สุดระหว่างข้อกอไก่ขอไข่หรือว่าคอควาย หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อขอไข่ ข้อที่4นะครับผมผักในข้อใดต่อไปนี้มีจำนวนพยางค์หรือว่าจำนวนคำน้อยที่สุด หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อคอควายกอไก่เนี่ยคือมะเขือเทศมี3พยางค์นะครับขอไข่คือกระเทียม2พยางค์งองูคือแครอท2พยางค์ส่วนข้อคอควายเนี่ยพริกมี1พยางค์ ข้อที่5นะครับผมภาพใดต่อไปนี้คือไล่จับแมลง หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อขอไข่ ข้อที่6นะครับผมภาพในช่องว่างควรเป็นภาพในข้อใดนะฮะมีวงกลมอยู่2วงก็คือวงกลมสีชมพูกับวงกลมสีดำ วงกลมสีชมพูเนี่ยมีหนอน วงกลมสีดำเนี่ยมีแอปเปิลนะฮะส่วนเครื่องหมาย question mark ตรงกลางเนี่ยควรจะเป็นภาพในข้อใดระหว่างข้อกอไก่ ขอไข่ แล้วก็คอควายนะครับผมให้เวลาคิด7วินาทีนะครับลองคิดวิเคราะห์ดูจับเวลาครับ หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อคอควายนะครับผมหนอนบวกแอปเปิลก็คือหนอนกินแอปเปิล ข้อที่7นะครับผมภาพใดต่อไปนี้ไม่เข้าพวก หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อกอไก่ทุกข้อเนี่ยเป็นการเก็บขยะแต่ว่ากอไก่เนี่ยเป็นการเป็นเกษตรกรนะครับ ข้อที่8จงนับเลขทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน หมดเวลานะครับผมเฉลยคือบวกกันแล้วมีค่าเท่ากับ11ข้อที่9นะครับจงเติมข้อความให้สมบูรณ์เดินตามหลังผู้ใหญ่จุดจุดจุดไม่กัด เฉลยข้อที่9ก็คือกอไก่เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่10ภาพที่หายไปคือภาพในข้อใด กอไก่ ขอไข่ คอควายพร้อมแล้วก็จับเวลาครับ หมดเวลานะครับผมคำตอบคือข้อขอไข่นะฮะจิ๊กซอว์
ค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เล่นเกมจบกันไปแล้ว เป็นไงมั่งคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ ต่อไปคุณครูแมวก็จะพาเด็กๆมาทบทวน เกี่ยวกับความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมกันนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติ คุณครูแมวจะยกตัวอย่างเช่น คน สัตว์ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิต หายใจได้ สามารถรับประทานอาหารได้ และมีการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะเด็กๆ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานนะคะ คุณครูแมวจะยกตัวอย่างเช่น บ้าน รถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เช่น โทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็น ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต ไม่สามารถรับประทานอาหารได้นั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมกันไปแล้วนะคะ ท้ายคลิปนี้คุณครูแมวก็ขอฝากเด็กๆนะคะ ก่อนเด็กๆจะออกจากบ้านทุกครั้งให้เด็กๆสวมแมสและอย่าลืมล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ